คุณอายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
อ่าน้องอายอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบหกค่ะ
วันนี้มีอะไรคะ
เรื่องของหนูก็คืออยากให้แฟนพี่ชายเนี่ยออกจากบ้านค่ะ
อุ๊ย ทำไมอะ?
ใช่
เปิดมาก็แรงเลยอะ
เปิดวอลเลยเหรอคะลูก
ค่ะ ๆ
อ่ะไหนค่อยๆเล่ามาครับมันเรื่องราวเป็นยังไงจ๊ะ
ค่ะก็คือที่บ้านหนูเนี่ยมีอยู่สี่คนมีพ่อมีพี่ชายแล้วก็มียายแล้วก็มีน้องชายนะคะโดยปกติเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากเพราะแบบทุกคนก็คือทำงานทำหน้าที่ของตัวเองแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยพ่อกับน้องรู้สึกว่ามันเริ่มมีของหายแล้ว
ค่ะ
ของหาย
ก็จะหายทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
ของในบ้านหายแบบเงินหรือว่าของมีค่าหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเริ่มหาย
อ่า
ค่ะ
ทีนี้เขาพ่อกับน้องเนี่ยก็เลยแอบติดกล้องวงจรปิดในบ้านโดยที่เราเองก็ยังไม่รู้นะคะตอนนั้นอะพอหลังจากติดกล้องเนี่ยก็คือเจอขโมยเขาเนี่ยแอบมารื้อของในบ้านแบบรื้อนู่นรื้อนี่แล้วก็แอบเข้าห้องของเราด้วย
ค่ะ
เข้าห้องของอายค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยวันนั้นไอ้กลับมาจากทำงานก็คือกำลังจะปิดห้องล็อกห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พ่อก็บอกว่าไอ้อะห้ามแบบเก็บเงินสดหรือว่าของมีค่าไว้ในห้องนอนตัวเองนะทีนี้ค่ะพ่อไม่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่พ่อแค่แบบเกริ่นมาขนาดเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้าทำไมเก็บของในห้องนอนตัวเองไม่ได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หนูก็เลยสงสัยหนูก็เลยถามพ่อว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นพ่อ
อืม
ครับ
ก็เลยบอกว่าเขากับน้องเนี่ยแอบติดกล้องวงจรปิดในบ้านแล้วก็เจอว่าเขาเนี่ยแอบรื้อของในห้องของอายแล้วก็แบบ
อืม อ๋อ
ขโมยของแบบรื้อนู่นรื้อนี่ของน้องชายด้วยแล้วก็ของพ่อด้วย
อืม
ก็คือแฟนพี่ชายนั่นเอง
ใช่ค่ะก็คือเป็นแฟนของพี่ชายมีแบบแอบย่องตอนไม่มีคนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าห้อง
อ่า โห
เขาไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมว่ามันถูกกล้องวงจรปิดเก็บไว้หมดแล้ว
เขาไม่รู้เลยค่ะว่ามันมี
อืม
เออ
กล้อง
คาหนัง
แบบ
ค่ะ
คาเขาว่าว่างั้นเถอะ
เขามาบ้านไอทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะเสาร์อาทิตย์
ครับ
ค่ะ
เขาก็คือจะเข้าห้องไอทุกอาทิตย์ค่ะ
เข้าห้องไอทุกอาทิตย์เลยเหรอ?
ย้ำว่าแบบทุกอาทิตย์ใช่ค่ะก็คือแบบอาทิตย์แรกที่แอบติดอะค่ะก็
โอ้
ค่ะ
เจอแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าเอาอะไรไปแต่ว่าแบบเห็นแบบควักใส่กระเป๋าตัวเอง
อ
อ๋อ
ส่วนอาทิตย์ที่สืองเนี่ยเจอว่าแบบเอาครีมกระปุกใหญ่ของเราเนี่ยไป
ม อ๋อ ขโมยพวก ค ครีมด้วยเงิน
น่าจะเป็นห้องผู้หญิงนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อผู้หญิง
พี่อ้อยหนู
ห้องผู้หญิง
คือ
ว่า
ค่ะ
ก็อุกอาจเหมือนกันนะเนี่ย
คือ
อืม
ตั้งแต่นั้นน่ะหนูไม่พกเงินสดแล้วหนูก็คือแบบเป็นคนไม่ได้แบบใส่แบบของมีค่าในตัวอยู่แล้วค่ะก็จะมีแบบพวกครีมพวกเซรั่มมากกว่าอะไรอย่างงี้ก็คือโดนขโมยครีม
ครับ
อืม
เออครับ แล้วอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ทำยังไงกันฮะในบ้านคุยกันยังไงพี่ชายรู้ไหมเนี่ยแฟนตัวเอง
ตอนตอนแรกค่ะพี่ชายยังไม่รู้ทีเนี้ยค่ะเราก็เลยคุยกันสามคนพ่อน้องชายแล้วก็อายค่ะ
ครับ
คุยกันว่าเราจะแก้ปัญหาอันนี้ยังไงดีก็คือพ่อก็เลยบอกว่าเรื่องอะค่ะรู้วันจันทร์ใช่ไหมคะถ้าเราจะรอเขามาเราต้องรอวันเสาร์
ค่ะ
ครับ
ของอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่จะคุยกับเขาโดยตรง
ค่ะ
จริงๆอะหนูอยากคุยกับเขาโดยตรงแต่ว่าพ่อก็น่าจะรู้ว่าเราเป็นคนแบบค่อนข้างรุนแรงอะไรเงี้ยพ่อก็เลยบอกว่าเออให้พี่ชายเป็นคนคุยดีกว่าเพราะว่าพ่อกลัวแบบพี่ชายจะแบบเสียความรู้สึกเพราะว่าแค่นี้ก็เสียความรู้สึกมากพอแล้วที่แบบแฟนตัวเองเป็นขโมยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกพี่ชายว่า ไปจัดการมาแล้วก็บอกว่าทุกคนในบ้านนะไม่โอเคนะที่จะแบบให้พามาที่บ้านอีกแล้วเราก็เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดอะค่ะ
อืมอืม
ให้พี่ชายไป
อืมแล้วเขาว่า
ค่ะ
เขาก็ไปคุยกันตอนหลังจากนั้นเนี่ยหนูก็ถามว่าเรื่องเป็นไงบ้างพี่ชายก็บอกว่าตอนแรกอะเขาไม่ยอมรับเขาบอกว่าที่เข้าห้องหนูมาเนี่ยเพราะว่าเขามาเอาไม้แขวนเสื้อแต่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นคือเขาเพิ่งตากเสื้อผ้าเสร็จคือตากเสร็จแล้วจะมาเอาอีกทำไมแล้วก็เข้าห้องเรามาเนี่ยบอกว่ามาเอาไม้แขวนเสื้อแต่ว่าจริงๆไม่ได้มาเอาไม้แขวนเสื้อทีนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
พี่ชายก็เลยเอาคลิปหลักฐานเนี่ยให้ดูสรุปเขาก็เลยยอมรับว่าเขาเนี่ยขโมยของของไอไปจริงๆเขาก็บอกสาเหตุว่าแบบว่าเขาขโมยไปเนี่ยเขาไม่ได้ขโมยไปใช้นะเขาขโมยไปทิ้ง
อืม
ก็เขาบอกว่าขโมยไปทิ้งตรงทุ่งหญ้าข้างบ้านหนูกับ
อืม
อืม
น้องชายก็เลยแบบไปรื้อเลยตรงนั้น
ไปหาดูซิอ่ามีไหมอ่าไหนบอกทิ้งอ่า
<chuckles>
เหมือนตำรวจเลยนะ
ไม่มีค่ะ
เออ
อืมไม่มีอยู่แล้วล่ะนะอืม
ค่ะ
ใช่
อืม
ทีนี้พี่ชายหนูอ่ะมันก็เลยแบบว่าชดใช้ด้วยการโอนเงินค่าครีมอ่ะคืนมา
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นนะคะแบบทุกคนก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้เรื่องมันก็เริ่มเงียบค่ะก็คือเขาก็แบบไม่พามาที่บ้าน
อ๋อ
ค่ะ
แต่สุดท้ายพอเรื่องเริ่มเงียบค่ะเขาพาเข้ามาที่บ้านอีกแล้ว
อ่าครับ อุ๊ย
ค่ะ
หนูบอกว่าทำไมยังพามาอีกอะทั้งๆที่แบบทุกคนในบ้านอะไม่โอเคนะเว้ยที่แบบพาเขามาอะไรอย่างนี้ พี่ชายหนูมันก็เลยบอกว่า
อืม
เดี๋ยวถ้ามันเรียนจบอะแล้วเดี๋ยวมันอะจะเป็นคนย้ายออกไปอยู่กับแฟนมันเองมันจะได้ไม่ต้องพามาที่บ้านแบบให้ทุกคนในบ้านอะรู้สึกว่าแบบไม่สบายใจ
ค่ะ
อ่าเข้า
อืม
พอปัจจุบันเนี้ยค่ะพี่ชายหนูเรียนจบแล้วมัน
ค่ะ
ไปยัง?
ก็ยังพามาอยู่แล้วคือแบบการที่หนูจะไปไล่พี่ชายออกจากบ้านอะมันก็ไม่ใช่ไงเราก็ทำไม่ได้เพราะว่าแบบบ้านก็คือแบบของทุกคนแต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าแล้วทำไมกูจะต้องเจอหน้าอ่ะ
อืม
คนนี้ในบ้านกูทุกอาทิตย์เลยวะ
ก็คือมาทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมรอบนี้พอ
ใช่คือปกติก็คือมาทุกเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วค่ะ
หลังจากเหตุการณ์ปกติ
ค่ะ
อืม
ทุกอาทิตย์แบบมาอยู่
นี่นานเท่าไหร่แล้วคะหลังจากที่จับได้ว่าของหายแล้วคุยกันแล้วเคลียร์กัน
พี่ชาย
อืม
ที่คุยกันล่าสุดเลยใช่ไหมคะคือสามวันที่แล้วค่ะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนค่ะ
ค่ะ
น้องชายเดินมาถามหนูว่าพี่ชายรู้สึกว่าห้องอาร์ตแบบห้องน้องชายเนี่ยมีคนเข้าห้องหรือเปล่าเพราะว่าก่อนออกไปก็ปิดไฟแล้วนะแต่ทำไมไฟยังเปิดหรือว่าแบบรู้สึกว่าของในห้องมันแบบย้ายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูหนูก็เลยแบบไม่อยากให้น้องคิดมากหนูก็เลยบอกว่า
เหมือนเหมือน อ่า
อาจจะเพราะว่าลืมปิดไฟเองหรือเปล่าไฟมันเป็นเรื่องปกติที่เราลืมแต่ว่าเรื่องของขยับอันเนี้ยค่ะหนูไม่แน่ใจหนูเลยบอกว่าต่อไปก็ต้องล็อกห้องห้ามลืมเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนวันนั้นน้องอาจจะลืมล็อกแล้วแบบไฟก็เปิดของก็รู้สึกว่าย้ายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยพูดแทนน้องชายไปวันนั้นก็คือแบบมีการคุยว่าไหนบอกว่าถ้าเรียนจบอะถ้าไม่พามาก็จะย้ายออกไปไง
เออเราลืมเองเปล่า อืม
แบบให้คนในบ้านสบายใจแต่ว่า
อืม
พี่ชายหนูบอกว่าแล้วทำไมจะพามาไม่ได้ก็กูเป็นแฟนกันอันนี้ก็บ้านกูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อ่าไปทรงนั้นละ
คือแบบ คือหนูเข้าใจว่ามันเป็นแบบห้องใครห้องมันแต่แบบสุดท้ายอ่ะของส่วนรวมอ่ะห้องโถงอ่ะมันก็คือของทุกคนไงเราก็ไม่สบายใจทีนี้ พอพ่อได้ยินหนูสองคนอะเริ่มขึ้นเสียงเริ่มทะเลาะกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม
พ่อก็เลยออกมาคุยด้วยกลายเป็นว่าแบบทำไมหนูถึงยังรื้อฟื้นเรื่องเดิมๆออกมาทั้งๆที่เรื่องมันจบไปแล้ว
อ่าพ่อไม่อยากมีเรื่อง
ค่ะ
ใช่แต่ว่าหนูบอกว่าแต่หนูเป็นคนโดนกระทำนะหนูโดนขโมยของอ่ะโดนขโมยโน่นขโมยนี่ไปอ่ะ
อืม
แล้วทำไมแบบเรายังจะต้องเห็นหน้าคนนี้อยู่ในบ้านคือแค่ไม่เอาเขามาให้ทุกคนสบายใจอ่ะ
อืม
นั่นคือมันจบปัญหาหรือเปล่าแต่ทำไมกลายเป็นว่าพ่อโมโหมากด่าอายตะโกนด่าอายว่าอายแบบเป็นตัวสร้างปัญหา
อืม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 
ที่แบบ เอาเรื่องเก่ามาพูดทั้งที่เรื่องอะมันจบไปแล้วหนู
ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบอ้าวแล้วคือเราต้องรอให้ของหายอีกรอบหรือโดนยกเขาใช่ไหมเราถึงจะจัดการปัญหาเรื่องนี้ได้ทีนี้หนูจะจัดการแนวทางแบบไปทางไหนดีหรือว่าแบบทำไงสามารถคุยกับพ่อให้เปลี่ยนความคิดได้ว่าแบบเราไม่ควรที่จะแบบให้เขาเข้ามาที่บ้านอ่ะ
ประเด็นมันคือพี่ชายเราเขาเขารักเขาหลงมากอะสิ
ใช่ค่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำของหรือเปล่า
<laughs> คือเขารักของเขาเขาหลงของเขาแล้วเขาก็ไม่ถือสาหาความคือเอางี้ตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยเขาก็เป็นคนโอนเงินมาให้แล้วก็เหมือนกับทำให้ทุกอย่างมันปกติอะเนาะ
ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่าเขาเขายอมรับในความเป็นนิสัยขโมยของเมียเขาได้แฟนเขาได้อะตอนแรกที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าแฟนเราขโมยของคนในบ้านเนี่ย
เลิกไหม
เออมี question mark ตัวใหญ่ๆเกิดขึ้นเลยนะว่านี่คือคนที่เราจะ
อืม
อืม
เลือกเป็นคู่ชีวิตของเราเหรอวะในระยะยาวอ่ะโอ้แล้วมันไม่ใช่การอืมขโมยของกินในในตู้เย็นเคลียร์กันง่ายๆอย่างเงี้ยเออใช่ไหม
อันนี้คือโจรเลยล่ะอ่ะ
ใช่
เอออันอันนี้มันมันมาขโมยแบบไปทั่วเลยด้วยซ้ำอ่ะที่มันมีหลักฐานอาจจะเป็นของอายคนเดียวแต่ว่ามันมีของที่หายไปโดยหาคำตอบไม่ได้เนี่ยแล้วหายเฉพาะเสาร์อาทิตย์อีกเนี่ยมันก็ดูเหมือนค่อนข้างจะชัดเจนแหละเพราะฉะนั้นถ้าพี่เป็นพี่ชายอายพี่คงตั้งคำถามตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่าตัวพี่ชายเขาก็ก้าวข้ามผ่านมาได้ด้วยความรักอะนะ
ใช่ค่ะ อืม
เออ
ค่ะ
คือตอนนี้พี่มองว่าต่อให้อายคือพี่ก็พยายามจะเข้าใจทุกฝ่ายนะแต่พี่รู้สึกว่าต่อให้อาย สามารถกันเขาออกไปจากบ้านได้อะแต่ไอการจะไม่เจอกันทั้งชีวิตก็ยากไหมถ้าเขา
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
ตกลงปลงใจเออ ตอนนี้เราจะไปเปลี่ยนความคิดของพี่ชายก็คงลำบากเขาเลือกที่จะอยู่กับคนนี้แล้วอ่ะอายเองก็ยังจำเป็นที่ต้องอยู่บ้านนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือถ้าแบบว่าไอ้ข้อเสนอที่ให้หนูย้ายออกอ่ะหนูว่าคิดอยู่แล้วแต่ว่าหนูแบบไม่สามารถออกไปได้เพราะว่าแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพ่อเขาก็แบบแนะนำมาค่ะว่าเราก็ต้องระวังตัวเองอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่มันณวันนี้อะเนาะคือถ้าไปยื่นคำขาดหรือว่าบอกว่าพ่อยังไงเนี่ยไม่ยอมนะต้องไล่ผู้หญิงคนนี้ออกไปให้ได้เนี่ยตอนนี้กระแสมันจะเทมาทางอายเป็นตัวร้ายแล้วทุกคนเนี่ยพยายามทำให้
ใช่
ให้ครอบครัวเนี่ยยังอยู่ด้วยกันได้อย่างสมานฉันท์ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาจะเลิกได้ไม่ได้ เขาจะขโมยอีกไหมอาจจะต้องกล้ำกลืนฝืนทนนะถ้าเป็นพี่นะพี่ก็คงยังต้องดูแลตัวเองทำให้รู้เลยว่าเราไม่มีวันไว้ใจอะสิ่งที่ทำได้อะนะแล้วระมัดระวังตัวเองให้ดีและถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนี่แหละครั้งนี้เราจะมีน้ำหนักในการที่จะยื่นข้อเสนอครั้งสำคัญแล้วว่ามีอายไม่มีเขามีเขาไม่มีอายหรือใดๆก็ตามอ่ะ แต่ณตอนนี้เหตุการณ์มันก็ยังไม่เกิดขึ้นใหม่ไอ้คำถามที่ว่าต้องรอให้เกิดขึ้นอีกครั้งเหรอวันนี้พี่อาจจะต้องตอบว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ โดยที่เราก็ยังต้องตั้งกล้องระแวดระวังอาจจะดูลำบากหน่อยเนาะบ้านเราแท้ๆเนาะยังต้องคอยมานั่งล็อกห้องล็อกห้องเนาะแต่
ค่ะ
มันเป็นบ้านของทุกๆคนจริงๆแหละแล้วก็ที่เขาก็เลือกของเขาแล้วอ่ะเราเองก็อาจจะต้องวัดใจกันดูอ่ะแล้วก็ภาวนาให้มันไม่เกิดขึ้นอีกอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นอีกครั้งอายมีสิทธิ์เต็มที่นะที่จะยื่นคำขาดอืม
ค่ะที่หนูคิดไว้แล้วว่าถ้าเกิดขึ้นอีกครั้งหนูคงไม่ปรึกษาพ่อแล้วหนูก็แจ้งตำรวจเลย
อืม
เลิศ
ก็ก็อันนั้นก็ก็
<chuckles>
ก็มีสิทธิ์ฮะให้สิทธิ์อายฮะ
ใช้ ใช้กฎหมายบ้านเมืองไป
เออ
เออเออเออให้สิทธิ์อายในการทำ
ใช่ใช่ค่ะ
กด
แบบนั้น
ถ้ากฎบ้าน
กดหมู่ไม่ได้แล้วก็กฎหมายค่ะ
ใช้กฎบ้านเราใช้ไม่ได้แล้วใช้กฎหมายไปเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ใช่
กฎหมู่มีหนูกับกับน้องแค่นี้
เออ
เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ระแวดระวังระมัดระวังตัวเองแล้วกันนะอายนะอาจจะต้องอดทนนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
นะกับความลำบากใจนิดนึง
คืออย่างนี้น้องอายพี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้หนูกำลังไปให้คุณค่าเขาเยอะมากนะ
อืม
นี่บ้านคือบ้านหนูนะ
อืม
เข้ามาแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ถูกป่ะหนูไปทำให้ถึงแบบไปให้คุณค่าเขาถึงขนาดว่าเธอทำให้ฉันไม่มีความสุขในบ้านนี้ได้ยังไง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืม
และความสุขของฉันจะกลับมาทันทีถ้าพี่ชายเอาผู้หญิงคนนี้ออกไปจากบ้าน
อืม
พี่รู้สึกว่าในที่สุดวันนี้นะคะคนที่พี่จะโกรธอ่ะพี่ไม่ได้โกรธว่าที่พี่สะใภ้พี่โกรธพี่ชายหนู
อืม
โกรธพี่ชายหนูเพราะอะไรรู้ป่ะคนบ้าอะไรแบบมีสเปคคือการเป็นมิจฉาชีพขนาดนั้นและทำให้
อืม
อืม
พี่นึกภาพไม่ออกว่าการไปบ้านแฟนเขาทำกิจกรรมอะไรหรอถึงมีเวลาให้เขาว่างเข้าไปห้องของคนนั้นว่างไปห้องของคนนี้
เออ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 ปลีกตัวยังไง
ว่างไปห้องของคนนู้น ยังไงอะแล้วเวลาเขามาเจอแฟนเขาไม่ได้มากินข้าวกันนุ่งนิ่งดู Netflix ดูอะไรนู่นกันหรอจ๊ะทำไมถึงอยู่ๆพอเข้าบ้านฉันละแยกย้ายเธอไปเข้าไปห้องน้องสาวเธอไปห้องน้องชาย
เออ
คือพี่ว่าดูประหลาดไปแต่คราวนี้ในสิ่งหนึ่งพี่เห็นด้วยกับอันหนึ่งคือต้องปกป้องตัวเองก่อนเป็นพี่พี่จะอยู่ในบ้านอย่างมีความสุขก่อนยิ่งเขาเข้ามาจะยิ่งทำให้เขาเห็นเลยว่าฉันล็อกประตูนี้เอานี้เป็นกุญแจอันนี้เป็นกุญแจอันนั้นเป็นกุญแจอันโน้นถ้าเขาถามว่าทำไมต้องล็อกกุญแจขนาดนี้อ้าวก็กลัวของหายอะแล้วก็เพลินๆกับการอยู่ในบ้านของเรา
อืม
ทำไมเราต้องไปทำให้ให้ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยเขาดูมีอิทธิพลต่อบ้านฉันเหลือเกิน
อืม
ไม่พี่ว่าคุณพ่อเองอาจจะแค่อยากอยากได้ความสงบสุขในบ้าน ไม่ได้เข้าข้างเลยนะคะ
อืม
ไม่มีใครหรอกอยากเอาขโมยเข้าบ้านและ happy มีความสุข
ครับ
แต่คุณพ่ออยากได้ความสงบสุขในบ้านถ้าเราเป็นน้องทะเลาะกับพี่ชายด้วยเรื่องนี้มันจะกลายเป็นว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องของผู้หญิงคนอื่นด้วยซ้ำและถ้าเกิดพี่ชายเรามีรสนิยมแห่งการชอบแนวแนวนี้ชอบแนวแห่งการที่ต้องลุ้นกับตำรวจไปด้วยเดี๋ยวไปขโมยของบ้านบ้านนี้ห้องนู้นห้องนี้ไม่รู้พี่พี่เคารพการตัดสินใจของพี่ชายแต่เราจะปกป้องสิทธิ์และความสุขในบ้านของฉันเพราะนี่คือบ้านฉันเพราะฉะนั้นหนูต้องล็อกล็อกหลายๆเท่าก็ได้และล็อกให้เห็นเลยว่าตั้งแต่เธอเข้าบ้านฉันฉันรู้สึกว่า
ฮะ
ฉันจะต้องปกป้องทรัพย์สมบัติของฉันให้ได้ดีที่สุด
อืม
ต้องดูกันไปสักตั้งอะค่ะน้อง บางทีมันต้องมีอารยะขัดขืนกันบ้าง และอย่าอย่าไปถือโทษโกรธคุณพ่อ
ค่ะ
หนูบอกกับพ่อเลยว่า พ่อหนูเข้าใจนะว่าพ่อต้องการความสงบสุข หนูก็ต้องการความสงบสุขเหมือนกัน พ่อเองก็รู้สึกใช่ไหมว่าหนูรู้สึกอะไร ขโมยของขโมยครีม แล้วมาอ้างว่าก็ไม่ชอบเธออะเลยขโมยไปทิ้ง
ค่ะ
เออ แปลกเนอะ ตรรกะการใช้ชีวิตแบบนี้ จริงๆไม่ควรจะเป็นครอบครัวเดียวกันด้วยซ้ำ แต่ก็ในเมื่อพี่เขาเลือกแบบนี้นะพ่อเนอะ หนูก็ไม่อยากจะไปแตะอะไร แค่หนูจะทำตามที่พ่อบอกแล้วกันว่า หนูจะปกป้องสิทธิ์ของหนูและบ้านของหนู รวมไปถึงความสุขในบ้านหนูด้วย
ค่ะ
ไอ้ต้องสู้อีกแบบค่ะน้องอาย
ก็คือในเมื่อบ้านหลังนี้ทุกคนมีสิทธิ์การเป็นเจ้าของร่วมกันนะเนาะพี่ก็
ค่ะ ค่ะ
คงไม่สามารถบอกอายว่าก็ไล่ทุกคนแบบที่ไม่ชอบออกไปได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์ของ
อืม
อืม
เขาทีเนี้ยหนึ่งเลยอ่ะพี่กลับมองว่าเหมือนพี่รู้สึกเห็นใจทุกคนเลยนะในแง่ที่ว่าทุกคนมันตกที่นั่งลำบากหมดอะเรื่องเนี้ย
อืม
พ่อก็ไม่อยากให้ลูกชายกับแฟนตีกันไม่อยากให้ลูกชายกับลูกสาวตีกัน
อืม
ส่วนตัวพี่ชายของหนูก็ไม่อยากทะเลาะกับแฟนเพราะเรื่องนี้ คือทั้งหมดพี่ว่าก็มันก็เกิดจากความรักนั่นแหละ
ค่ะ
ทุกคนมันหวังดีต่อกันน่ะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทีนี้อายก็ <laughs> มันจำเป็นที่อายจะต้องอยู่กับเรื่องนี้ เพราะว่าหนูก็ไม่สามารถย้ายออกได้
อืม
อืม
มองอย่างนี้แล้วกันนะน้องอาย
ค่ะ
นางโจรเนี้ยนางก็ดีตรงที่แค่ว่าเออหมายถึงว่านางจะมาขโมยแค่เสาร์อาทิตย์ คิดแบบนี้ จันทร์ถึงศุกร์อะ นางไม่ฉลับมาเก็ตไหม
อ่าอ่าก็จะมีวันที่ต้องระวัง
จริงๆเออ
คือ
อ่า
ใช่จริงๆนะอาจจะทำได้แต่นางก็ไม่ทำนะนางก็มีวินัยนะว่า
เออเออใช่
กูขโมยเฉพาะวันที่
ไม่ใช่ค่ะ
สุดสัปดาห์
สุดสัปดาห์เท่านั้นเสาร์อาทิตย์
ไม่ไม่ใช่ค่ะเพราะที่มันมาแค่เสาร์อาทิตย์เนี่ยเพราะว่าพี่ชายหนูอะหยุดงานเสาร์อาทิตย์
ฮะ
เออเออนั่นดีละ
แต่ว่าบาง
ก็นั่นแหละ
ดีละดีละดีละ
เออ
ก็อาจจะ
คือ
นั่นแหละ
มีแวบมาจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
เอาจริงๆอะไรนะคะ
บางทีก็อาจมีแวบมาบ้างค่ะโดยที่แบบบางทีเราก็แบบอ้าวมารู้อีกทีอ้าววันนี้มันมาบ้านเราด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อืม
อ่าแต่ว่าอย่างน้อยส่วนใหญ่หลักฐานการขายของหายก็จะเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย
อืม
พี่ว่าก็
ใช่ค่ะ
ก็ให้เสาร์อาทิตย์นี้มันเป็นเสาร์อาทิตย์เตือนใจเราว่าเฮ้ยเป็นเสาร์อาทิตย์ที่เราต้องแบบรัดกุมก็ล็อกห้อง
ค่ะ
แล้วถ้าวันนั้นนางถึงขนาดว่างัดประตู งัดหน้าต่างงัดกันสาดแล้วเข้าบ้านอันนี้ก็คือพี่ก็เรียกตำรวจเลย
เออ
ค่ะ
คือถ้าเบอร์นั้นแล้วอ่ะพี่ว่าพ่อกับพี่ชายก็คงพูดอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าเราแบบเราทำให้เห็นแล้วว่าไอ้ล็อกแล้วนะทุกอย่างมันไม่มันมันจะเอาไปไม่ได้แค่มันเปิดห้องเราอย่างเงี้ยพี่ว่าก็ถ้าเพื่อแลกกับว่าคุณพ่อยังโอเคพี่ชายยังอยู่กันได้ไม่ตีกันไม่ฆ่ากันต้องอาจจะต้องยอมทำอ่ะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันไม่มีทางออกอื่นสำหรับเรื่องนี้ที่ดีกว่านี้สำหรับพี่นะที่คิดนะตอนนี้ออกค่ะ
ถ้ามันเกินเบอร์ไปมากนะ พี่เอาตำรวจมานั่งเหมือนเป็นร้านทองอะ
ใช่
คือ
ค่ะ
อยู่ๆก็มีร้านทองเออ
ต้องมีมาตอก ตอกบัตรตอกเวลาเข้าตรวจอย่างเงี้ย
เออจริงๆจริงมีตำรวจมา
แล้วถ้าแบบเออมันมันมันแบบว่ามีอาการแบบอยากตอบโต้อะไรก็หนูก็แปะหน้าห้องเลยเขตปลอดโจร
เวลาเข้าตรวจ
แปะไป
<laughs> สติ๊กเกอร์เหรอ
มันทำได้หมดบ้านเราอะเนาะ
ใช่ก็มันหน้าห้องหนูอ่ะ
อืม อืม
พี่จะมาด่าก็ไม่ได้เอา
น้องชายหนูทำค่ะ
อะไรนะ
น้องชายหนูทำในแบบลิ้นชักอะค่ะมันจะมีลิ้นชักหนูลิ้นชักน้องคือมันจะเป็นแบบอ่าอันนี้อยู่ในห้องโถงนะคะเป็น feel แบบว่า
อ๋อเอ็นค่ะ
เก็บอะไรแบบเล็กๆน้อยๆกิ๊บหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องหนูอะมันจะเขียนกระดาษไว้ในลิ้นชักตัวเองถ้าเปิดมาคือจะเห็นน้องหนูบอกว่าออกไปนะอีขี้ขโมย
น้องหนูมันกว่าหนูอีกนะตอนเนี้ย
อันนี้คือสิ่งที่น้องชายทำ
รู้สึกว่าน้องหนูเนี่ยมันกว่าอีกนะอืม
ใช่
ก็ไม่ต้องเก็บของมีค่าในห้องโถงเพราะเรารู้ว่าห้องนั้นคือพื้นที่อันตราย
คือน้องชายหนูมันจะแบบ ว่าให้หนูพูด
เออเออเออ
เอาทีอย่างนี้ก่อนแล้วก็ของมีค่าในห้องเราเก็บล็อกให้เรียบร้อยเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
อืม
อืม
และถ้านางทำอีกพี่ก็ขอให้แจ้งตำรวจค่ะเป็นกำลังใจให้น้องอายเลยค่ะไม่รู้จะให้อะไรแล้วเรื่องนี้
ค่ะ
เออ
หนูหนูก็ไม่รู้จะทำไงแบบถ้าหนูจะไประบายกับพ่ออะไรเงี้ยที่หนูเข้าใจว่าพ่อต้องเป็นกลางอะไรเงี้ยแต่แบบ
พ่อมันไม่อยาก อืม
วันนั้นหนูโมโหมากเพราะว่าแบบพ่อด่าหนูคนเดียวเหมือนหนูแบบ
โอ้
ทำอะไรผิด
อืม
น้อยใจน้อยใ
สุดๆแบบ
ใช
จ
เออ่เข้าใจเข้าใจ
ใช่คือวันนั้นหนูนั่งพิมพ์หารายการพี่ๆเลยอะแบบคือหนูแบบไม่ไหวแล้วอะแบบก็
อ๋อวันนั้นเลยใช่ไหม อืมอืม
เข้าใจ
เลยพิมพ์ไปเลย
อืมอืม
น้องอายคิดแล้วกันว่าเขาทำว่าเขารักอ่ะอ่าหมายถึงว่า
นั่นแหละ อืม
มันเขาก็คงไม่สบายใจหรอกแต่เขาต้องทำเพื่อ
ใช่
อ๋อมีหน้าพี่เขาพี่เข้าใจแล้วว่าทำไมวันนี้หนูเล่น
รักษาครอบครัว
topic ของเราเนี่ยถึงพูดถึงกล้องวงจรปิดเพราะหนู
ใช่
ใช่
อินกับกล้องวงจรปิด
บอก
ใช่
นี้เอง
คุณแล้ว
อยากจะสั่งเพิ่มอ่ะตอนนี้ท่าทาง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ติดในมุมที่นางไม่รู้ด้วยนะน้องอายนะ
เออมุม
ไปย้ายมุม
ใช่
อับอะไร
ด้วยนะ
ค่ะ
นะ
เออ
เพราะนางเห็นแล้วนี่ว่ากล้องติดอยู่ตรงไหนอ่ะไป
อืม อ๋อ
ค่ะ
ย้ายนะคะ
โหถ้ารู้มุมบอดของกล้องด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
โจรแท้แล้วนั่นน่ะ
ใช่ค่ะนางนางรู้ค่ะแบบรู้แล้วว่า
โอ้
เห็นไหม
มันอยู่ตรงไหนเพราะว่าเขาเห็นวิดีโอหลักฐานแล้วไงคะ
ตายตาย อื
อืม
แต่ก็ไม่อายเหรอขนาดเห็นหลักฐานแล้ว
ม
หนูว่าเขาไม่อายตั้งแต่เขากล้าเข้าบ้านอีกรอบนึงแล้วอะค่ะ
อืม
อ๋อโอเคโอเค
เนาะใจ
งั้นเราก็อย่ายอมอายนะลูก
อืมอืม
ค่ะ
หนูต้องสู้
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ